มีหน้าเกือบเข้าซอยผิดเมื่อกี้
ธนาคารปิดเลย
ไอ้เหี้ยหาป้ายธนาคารกรุงเทพไม่เจอ
แม่งเกือบเดี้ยงกลับมาอีกครั้งกับเยาวราชครับผม
ครับ
โอ้โหไม่ได้มานานกันนะพูดถึงอะ
ไม่ได้หาอะไรกินแถวนี้เลย
ไม่ใช่อะดิ
จะไปเดินฮิปเตอร์ส่งวาด
โอ้โหทรงวาด
ส่งวาด อันนี้ส่งเครื่อง
ไอสัตว์ไม่มีทรงด้วยอะไรเงี้ยมันมีอยู่ร้านหนึ่งเพื่อนๆครับถ้าไม่พูดพร่ำทำเพลงนี่คือข้าวมันไก่ในรอบสองเดือน
ไอ้สัตว์ ใช่
หรือเปล่าวะ
แน่นอนกูว่าจะประมาณนั้นเลยนะ
ผมว่าน่าจะมาสองเดือนเว้ยแล้วเรา search มาเขาบอกว่าไม่รู้จริงหรือเปล่านะเขาในที่นี้คือ
อ่า
Google Map
ครับ
ให้คะแนนไปที่ สี่จุดแปด แจ๊บ
สี่จุดแปด แล้วตับเทพ
แล้วเขาบอกว่าที่นี่คือน้องใหม่ที่ยกให้ว่าแค่คุณมานั่งกินข้าวแม่งก็อร่อยแล้วอ่ะ
อ่า
เฮียนี่มันเฮียอะไรกันวะ
กูไปอ่านคอมเมนต์เขาบอกว่าเปิดมาไม่นานใช่ป่ะแต่ขออวยยศให้เลย
หรอ
คือแม่งอร่อยจัด
ข้าววันนี้นะอร่อยนะผมอวยคมเลย
<laughs> มาสาย dark โอ้โห
แม่งมันเล่นเล่นลูกแบบ เล่นลูก
ทางมาลายปะหรือว่าไม่เกี่ยว
ทางม้าลายทางม้าลายถ้าข้ามตรงนี้เป็นทางม้าดีดแน่นอน
ใช่ฮะ
ม้าลายด้วย
เติมมาเต็มอะ
ใช่ครับผมมีอะไรจะได้รับผิดชอบได้
ครับผม
ทำตอนเด็กๆนะสอนนะต้องข้ามทางม้าลายนะ
ไปข้ามทำไมทางมาลายไกล
ไม่มีอะไรจะได้เอาผิดได้อะ รถแต่ควรจะจอดให้ข้าม
อ่าตายมาเยอะ
ควรจะจอดให้ข้ามเท่ากับ
<laughs> ไปได้ ก็เห็นทางมาลายไปเยอะเหมือนกันนะ
ไอสัตว์แล้วมีแล้วมีอยู่คลิปนึงเว้ยแม่งไปข้ามทางม้าลายอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแม่งไม่จอดให้เว้ยแล้วไอ้นั่นแม่งแบบว่าเหมือนถีบรถหรืออะไรก็ไม่รู้อะไอ้คือวันนั้นน่ะผิดนะแล้วแม่งวนรถมอเตอร์ไซค์มาจะเอาเรื่อง
อ่า อ่า
ไอ้สัตว์ผมยี่ใจ มึงไม่ชนเขาก็ดีแล้วไอ้เหี้ย
โคตรหา
ร้านนี้ชื่อร้านอะไร
ตั๋นโบ
มันไม่โบตัน
ไม่ให้โบตัน
มันไม่โบตันตั๋นโบเยาวราชผม
ตันตั๋นโบเยาวราช
แค่มาลองดูนะว่าจะสมราคา ใน Google Map ตับแจ๊บเปล่านะเขาบอกว่าตับคือโหดมากข้าวนี่คือสุดถูกป่ะ
อืม สุดครับ กินข้าวเฉยๆก็อร่อยแล้ว
ไม่รู้นะอันนี้คือผมคาดการตลาดเลยนะคาดการตลาดเลย
ผมอ่านมาอย่างเดียวครับ ครับแต่ สี่จุดแปด ไม่ไม่ได้ง่ายนะ
โอ้โห
สี่จุดแปด นะ
แต่คือเราไม่รู้ว่า สี่จุดแปด จริงหรือเปล่ายังไงอะ
เฮ้ยแต่ใน Google Map อ่ะ
รีวิวเยอะปะล่ะ
ถ้าสี่จุดแปด เยอะรีวิวเยอะอยู่
ถ้ารีวิวเยอะก็ใช่อ่ะผมว่านะนี่ไงพี่
เฮ้ยกลิ่นเนี้ยใช่กลิ่นหอม ครับ เฮ้ยแต่กลิ่นเนี้ยกลิ่นข้าวกลิ่นเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ที่บ้านผมแม่งมีแต่ไอ้ทิชชู่อะไรอย่างเงี้ย และนิสัยเสียคือไอ้เหี้ยแม่งดึงทั้งวันเว้ย
เหรอ
เออ คือเมื่อก่อนอะมันจะตั้งอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วมันจะดึงยากเว้ยแล้วพอมีเหี้ยเนี่ยเหมือนเปื้อนอะไรนิดนึงแม่งดึงอย่างเงี้ย
เออ แม่งดึงเลย
เออแม่งดึงทั้งวันอะ
กูอยากถามอันหนึ่งมันมีที่บ้านกูซื้อมาสีส้มใครไปแกะถุงข้างล่างแม่งดึงถุงตรงเนี้ยกว้างอย่างนี้เลย <laughs> ทิชชู่แม่งตกมาหมดเลย ไปแขวนปุ๊บทิชชู่แม่งร่วงมาหมดเลย
เดี๋ยวคุยเรื่องทิชชู่แป๊บนึง มีตับแยกป่ะฮะ
มีครับเนี่ยร้าน
เอาเราจะสั่งยังไง
ข้าวมันไก่คนละจานแล้วผมจะสั่งแบบนี้แยกอีกดีไหม
โอเคได้ครับเอาข้าวมันไก่ปกติ
อันนี้สองครับ
สอง
อ่าแล้วก็
แล้วก็เอานี่
อันนี้หนึ่ง
อันนี้ เล็ก
เอ่ออันเล็กครับ
เล็กมันเล็กมากว่ะ
ประมาณนี้ประมาณแถวเดียวอยู่แล้วคือสองสามคืนไม่ต้องนอน
แถว แถวเดียวผมอยู่แล้วแล้วก็
แล้วอันนี้ครับ
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์เล็กก็ได้แถวเดียวถ้าไซส์ใหญ่ก็
อ้าวผมเอาไซส์ใหญ่
เฮ้ยทำไมมันมีอันนี้ด้วย
ข้อไก่อะมีนะข้อไก่
ขอ ขอลองหน่อยดิทำไมถึงต้องมีอันนี้วะแสดงว่าต้องเป็น
เอามาลองครับเอามาลอง อันนี้เอาปะ
เอาเอาเอา
เยื่อไผ่หนึ่งมะระหนึ่งครับ น่าจะปิดจ็อบแล้ววันนี้ตอนบ่าย
วันนี้วันนี้น่าจะไม่ได้กินอะไรละ
ลองข้าวมันไก่แม่งแน่นเนี่ย
เฮียน่ากินว่ะ
เฮ้ยแม่งเข้ามาแม่งได้กลิ่นข้าวใช่ไหม
หอมมาก ตอนนี้คือได้กลิ่นข้าวแบบเต็มที่เต็มที่มากหอมมาก
ฟุ้งเลย ไอ้เหี้ยเผื่อถ้าสับดีแม่งโดนอีกแล้วเนี่ยถ้าโดนเบิ้ลนะโดนเบิ้ลนะ
ก็กำลังคิดอยู่นะ อ๋อเขามีน้ำราดเขาอะเป็นสไตล์ไทยอะเนี่ย
เฮ้ยมันมัน feel มันมีเนี่ยสิงคโปร์
เหรอไทยแท้หรือสิงคโปร์อย่างเงี้ย
กูกลัวจะเป็นสิงคโปร์อ่ะก้ำกึ่งว่ะเพราะว่าสิงคโปร์แม่งจะเป็นหนังขาวหน่อยอะไร
วิธีการทำครับ
ใช่เหมือนที่กูไปดูเชฟเขามาแกะแม่งเอาต้มมาแล้วเอามาน็อกน้ำเย็นแล้วเอาไปต้มแล้วน็อกน้ำเย็นให้หนังมันหดตึงนุ่มเดี๋ยวขอไปเก็บฟุตสักนิดนึง
ครับผม
เออเขาเขาเขาไม่ได้มาเป็นตัวเว้ยไก่อะแม่งมาแค่สะโพกแม่งก็เลยนุ่มเลยชุ่มนะ
อ๋อเหรอ อ่าคือแบบงัดมาเลยอะว่ากูมาแต่สะโพกอะเห็นป่ะ
ใช่ใช่ใช่ สะโพกแล้วแบบจบจบอ่ะแล้วต้มอย่างนี้เป็นแบบสิงคโปร์แน่เลยว่ะเพราะมันมีน้ำราดมันมีน้ำเอซอส เนี่ยน้ำเหมือนเนี่ย
แต่ไม่ราดที่ไก่นะ
เขาไม่ราดใช่ป่ะ
ดูดิ
เฮ้ยชิมเปล่าๆวันนี้ชิมเปล่าๆวันนี้
นี่แห้งเลยนะ ดูเนื้อเด็ก สายฉ่ำป่ะ
ฉ่ำสายฉ่ำ
ไอ้เหี้ยแม่งเอาเรื่องว่ะพี่
ก็ต้องสองชิ้นน้ำจิ้มยังไม่ต้องเลยนะ
โอ้โหมึงใส่เลย ใส่มันดื้อๆเลยอ่ะ
อืม
เป็นเรื่องว่ะพี่ ไม่รู้เขาเอาสูตรมาจากไหนอ่ะแต่แม่งดีมากอ่ะดูหนังดิ
เฮ้ย ดีว่ะมันมันจะเหมือนเป็นทางกูไง น้ำจิ้มอย่างนี้ทางผม
หรอ มันจะสากๆหน่อยไม่ไม่ได้ละเอียดนะพวกเครื่องพวกเครื่องเขาอะ
ถ้าเป็นขิงขิงขิงหยาบอ่ะ โอ้โหทางกูเลยอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งขออีกทีได้ป่ะไม่ทันอะถึงก็ไม่ทันอะ
ไอ้อะ นี่ยังไม่ได้กินข้าวนะแค่ไก่กับน้ำจิ้มอ่ะ
โอ้โห เฮ้ย ที่กลิ่นข้าวแม่งโคตรดีอะพี่
โคตรดี
มันเหมือนมีกลิ่นข้าวพี่ลองกินไหนที่แม่งบอกไม่ถูกอ่ะมันมีกลิ่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มันไก่ขิงอะไรพวกเนี้ยที่เขาไปผัดก่อนอ่ะ
ใช่ป่ะแล้วฉ่ำแต่ไม่มัน
ทำใช่เพราะหลังหลังๆมันเราจะเจอข้าวมันไก่ที่
มัน เลือก
อันนี้เพราะว่าที่มันเป็นน้ำมันพืช
อ๋อ
เขาใส่น้ำมันไม่ต้องเอาไก่ไปคั่วเยอะ
อันนี้ดีมาก
โอ้โหโคตรดี
อือหือ
แล้วข้าวมีหอมแล้วมีกลิ่นเครื่องเทศและติดหวานเล็กๆใช่ป่ะหวานจากตัวข้าวอ่ะ
ไอ้เหี้ยโหดว่ะ
คุณอย่าลืมนะยังมีไฮไลท์อยู่นะ โอ้โหเฮ้ยถือว่าคุ้มไว้ไม่ได้กินหลายเดือนแล้ว
พี่ ไก่อร่อยมากว่ะไอ้เหี้ยแม่งอร่อยจริงว่ะ
โอ้โหน้ำซุปก็ใช่น้ำซุปก็ใช่
โอ้โหน้ำซุปแม่งใช่เลยน้ำซุปแม่งใช่แบบใช่เลย ไอ้เหี้ยน้ำซุปโคตรดี
อ๋อกูว่าถ้า สี่จุดแปด เนี่ยไม่เกินจริงแล้ว
อ่ะ แล้วแล้วผมมาตอนแรกอะสีอะนึกว่ามันอยู่ในถ้วยฮะแต่พอตักขึ้นมามันเป็นเหลืองทองเว้ยปกติน้ำซุปอะข้าวมันไก่อะโดยส่วนใหญ่เราเห็นสีขาว
ใช่ สีขาวแบบแบบขาวเลยอ่ะขาวแบบน้ำต้มฟักอ่ะ
ๆแล้วเฟี้ยวอย่างหนึ่งคืออะไรป่ะเมื่อกี้ผมลองแอบชิมสองอย่างเนี้ยคนละแบบเลย
โดยสิ้นเชิง
คนละแบบแบบคนละแบบเลยไก่เขาอะพี่มันนุ่มมันนุ่มฉ่ำและหอม
อ่า
หอมมากไก่นะหนังกับเนื้อข้างในแม่งฉ่ำแล้วมีรสชาติ
อืม
ในรูปแบบที่มึงกินแล้วอร่อยเลยอะในคำแรกนะ อ่ะคุณดูคุณดูตับก่อน
ถ่ายรูป
ไอ้เหี้ย
อ่าแล้วอมแดง
เอางี้ผมขอลองกินแม่งทั้งชิ้นเลย
แม่งมีแม่งมีคนคอมเมนต์แบบไม่มีเส้นเลือดขอดด้วยในตับ <laughs> คือแม่งนุ่มอ่ะ
เหรอ อ๋อ
<laughs> ก็คงเลือดไม่มีแล้วอ่ะ
แต่คือดูเนี่ยมันดูนุ่มมากเลยนะ
มันดูจะเป็นครีมแล้วมั้งข้างในอ่ะ นึกออกไหม
พี่ไม่มีทางนึกออกแน่นอน แม่งดีว่ะ
คารวะ โหด
คือที่นิยามไม่ถูกว่ะแม่งนุ่ม แม่งนุ่มและครีมเว้ย
ครีมข้างใน ไอ้นี่หอมเมื่อกี้ลองชิมเนี่ย
เฮ้ยน้ำน้ำโคตรดีอะ
น้ำราดดีไอ้น้ำเนี่ยอย่างนี้สไตล์อะไรสิงคโปร์ป่ะ
ฮะ
แต่น้ำจิ้มแม่งก็มีแค่ไทยนะมัน mix แน่เลยอ่ะ
น่ามิกน่าน่าจะมิกหรือเปล่า
ขอน้ำจิ้มเพิ่มได้ไหมครับ
หืม มันเหลือแต่ความครีมแล้วว่ะกับความหอม
อืม
อะไรที่เฟื่อนๆอ่ะไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไอ้เหี้ยตับมั่งขึ้นหิ้งว่ะ
นี่นี่ยังไม่ได้กินเนี่ยข้าวเลยนะครับผมขอบคุณครับ ครับจิ้มน้ำซุปขอได้ โอ้โหนั่นแหละใช่เลยว่ะโอ้โหเหี้ย
โอ้โหคำนี้ เหี้ยคำนี้ที่รอคอยมาเลยนะต่อยใจพบ
<laughs> นั่นแหละ อื้อหือ คือแม่งลงตัวหมดเลยถูกป่ะเมื่อกี้เรากินแยกแม่งอร่อยทุกอย่างอ่ะ ปกติถ้าแม่งอร่อยทั้งหมดอ่ะแม่งจะไม่เข้าเว้ย
ใครชอบกินข้าวมันไก่ไอ้ตับไม่ต้องมาว่ะ
ต้องใส่ตับต้องเพิ่มเนาะไม่น่าพอยังไงก็ต้องเพิ่ม
แล้วผมขอลองนี้ด้วย น้ำจิ้มอะไรแม่งขาวหมด
อืม
ไอ้เหี้ยโคตรดี
นี่อันนี้อันนี้คือข้อไก่ที่เรามาเป็นข้อแล้วมันจะกรึบๆอ่ะตรงหัวมันอ่ะ
อ๋อโอเคมันมาเป็นอย่างนี้แล้ว
อืมมันจะกรึบๆ
อืมคนเลยชอบอันนี้แล้วแต่คนละเพราะมันไม่มีอะไรเนี่ยใช่ไหม
ใช่ อ่าทุกส่วนของเขาจะเป็นสะโพกหมดมันเลยมันเลยนุ่มเลย
ก็เหมือนราคาไม่ได้แพงอ่ะ
ก็ข้าวมันไก่อะอย่างที่เราสั่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่หกสิบหกสิบบาทใช่
อันนี้เหรอ
เนี่ยจานเนี้ยหกสิบ เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ปกติเราจะแบบ
ที่นี่แม่งไปเอาสูตรมาจากไหนวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรดี
มันเชื่อว่ากูจะเบรกอยู่แล้วนะว่าเราจะเอาเหรอเดี๋ยวเพิ่มน้ำแข็ง
โคตรดี เฮ้ยคืออันเนี้ยเนื้อข้างในอ่ะ มันฉ่ำมากเว้ย
อืม
แต่ว่าไอ้แป้งข้างนอกอ่ะมันไม่ใช่แป้งที่แบบกัดแล้วมันกระด้างหรือแข็งอ่ะ
มันไม่ด้าน
ใช่
แล้วก็กระด้างอ่ะ
เฮียใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย ไอ้เหี้ยดีมากว่ะพี่
ดีแล้วอันเนี้ยเขายังต้มแล้วมันยังมีขมเว้ยคือแม่งคือเสน่ห์ของต้มมะระ
ใช่
ที่แบบว่าถ้าคนชอบมะระอย่าให้ขมเนี่ยหาย
เนี่ย
ใช่มันต้องต้องต้องกลิ่นนี้
เพราะปกติเราจะเอาให้แม่งแบบหมดขมเนี่ยแต่แม่งที่แม่งไม่ได้เว้ย
ใช่
โห แม่งต้มโคตรดีว่ะพี่
ที่แม่งโหดทุกอย่างอะไรที่เป็นซุปแม่งก็โหด
นี่แม่งต้มมาดีมากเว้ย อืม
และนุ่ม
นุ่มแล้วกินเข้าไปมันมันหวานและปลายขม
ได้
โหดีว่ะพี่แม่งดีมากอ่ะ โอ้โหใส่จะชัวร์ว่ะถ้าสูตรนี้นะ
เนี่ยเขาโต๊ะข้างๆเขาก็สงสัยเหมือนเราเว้ยว่าแม่งคือข้าวมันไก่สิงคโปร์ก็ไก่มันเป็นแบบสิงคโปร์เว้ย
อืม โอ้โหก็อยู่ ในป้ายต้องเขียนว่า top สิบเลย top สิบเลยนะเว้ยพี่ข้าวมันไก่ในประเทศไทย
เป็นหนึ่งในสิบ
อืม
แต่เขาเปิดมามันก็ไม่ได้เก่าแบบเหมือนแต่มันไม่ได้ใหม่เอ๊ะไม่ได้ใหม่มากอะแต่ไม่ได้เก่า
ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ใหม่
ผมว่า
คือถ้าใครยังไม่เคยกินผมรู้สึกว่าอาจจะต้องมาลองว่ะ
อืม
มันจะเวอร์ไปไหมวะ
ไม่เวอร์ สายข้าวมันไก่แล้วสายไก่นุ่มนะผมว่าเขาไม่มีอกไม่มีอกมั้งถ้าที่มองอ่ะ
ใช่ เออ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 ต้องติดดอกจันไว้หน่อยว่ามันจะไม่ใช่ไก่เหนียวนะ
ใช่
มันจะไม่ใช่ไก่บ้านนะแต่ว่ามันจะสไตล์ไก่นุ่ม
แล้ว ใช่มันจะเป็นสายข้าวมันไก่สายฉ่ำ
ใช่ครับแต่ว่าเยี่ยม โหมาตรฐานโหดอะ
ถ้าใครชอบทางเดียวกับกูเนี้ยน้ำจิ้มจะเป็นเนี้ย เค็มขิงเผ็ด
อืม กินไปแล้วใช่เลย
อืมไปไปมามาอะไรเพลินมากนี่ ไอ้ข้อเนี่ยกึบไปเรื่อยๆกึบไปเรื่อยแล้วหนังแม่งหนา
โหดนะโหดนะคือแม่งเหมือนกินเล่นสนุกอะ
อืม
อืม
เพิ่มตับอีกจานครับตับแม่งไม่พอ อุ้ยตับหมด ครับเฮียดียังได้กินแม่งเอ้ย
ถ้าเดินมาใช้หน่อยนะ
โอ้โห
เรียบร้อยแม่งอดแดก
เดือดร้านนี้
โอ้ เนี่ยเนี่ยคือไก่ มันจะแบบเห็นป่ะแต่แล้วแล้วไม่จะฉ่ำแบบ
เนี่ยครับเมื่อกี้โต๊ะข้างๆเขาสงสัยว่าเป็นสิงคโปร์หรือเปล่า
อืม
แต่ option มันไม่ครบ
อืม
แต่มีนี่อีกนะ
ซีอิ๊วหวาน
แต่ตอนนี้ไม่ไม่ต้องการอะไรละเพราะตอนนี้แม่งดีเลย
คือพอรสชาติอย่างเงี้ยมึงเจอน้ำจิ้มแบบไทยอะ
อยู่
แม่งเฮียแม่งจบเลยอะดีแบบ ตับตับแม่งต้องมาลองว่ะ
ต้องมาให้ทันนะเพราะว่านึกว่าไม่มีหมดมีหมดเหมือนกันว่ะที่แรกกูคิดว่าแบบตับอร่อยเขาผมไม่น่าหมดอ่ะ
ทีต้องกินขยักขย่อนเลยเฮียแม่งหมดแล้วด้วย ตัวไอ้เฮีย
ยังไงก็ใช่
แม่งเซอร์ไพรส์ว่ะแต่ถ้าคนชอบข้าวมันไก่เผือกข้าวมันไก่ที่ต้องรู้สึกว่าแม่งเหนียว
อืม
และหนังกรอบอ่ะจะไม่ใช่ทางนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
อีกแบบ
นั่นเป็นแบบ
แต่ของเราแม่งทางนี้แหละนี่ก็ใช่หนังกรอบผมก็ได้ไม่ติด
ไม่ติดเหมือนกัน
อยู่ที่จะเจออะไร บอกแล้วอันนี้เพลิน
เนี่ยอันนี้คน ลุยได้เลย
อยู่
เฮ้ยร้านนี้แม่งมามืดดีอะไร โอ้ยแม่งดีว่ะ โอ้แม่งเหมือนเกินคาดไปเทียบเลยอ่ะ
อืม
ดีมาก
น้ำจิ้มแม่งหมดอีกแล้วเฮียน้ำจิ้มแม่งหมดก่อนทุกทีน้ำจิ้มแม่งอร่อย อันนี้ไก่แม่งอร่อยมาก
เนาะ
ไก่แม่งอร่อยข้าวหอมพอดี
นะ ผมเซอร์ไพรส์ตับแบบไม่รู้แม่งถูกต้องมาแต่แม่งไอ้เหี้ยมันดีอ่ะ
อืม
โหแม่ง
ก็หนังแม่งก็ไม่เลี่ยนนะ
ใช่โคตรแสบอ่ะ
หวาน
ไอ้สัตว์หมดเกินและคำสุดท้ายครับผม
เกลี้ยง
คำสุดท้ายอยู่ที่เขาครับตอนนี้
อยู่ที่ผมฮะ
โอ้โห
มึงดูอะไรนะปกติแม่งไม่เหลือแต่เนี้ยไก่แม่งเอาไปกินหมด
ใช่ ใช่
หมูแล้วไม่กินเลยนะ
ไก่ต้องเอาไปแดกหมดเลยวันนี้นะครับผม
เก็บตังค์ไหมเก็บเงินด้วยครับ
เดี๋ยวแดกว่ะ โอ้โหเต็มโต๊ะเลยหกร้อยอ่ะ
หกร้อยห้า
หกร้อยเอง ครับผม
ครับ
ได้ครับผม ครับ จบเลยวันนี้เฮีย
เต็มข้อดีมากเลย
เลิกวันนี้บอกเลยเลิกไม่กินอะไรละ
เฮ้ยแต่แม่งกินข้าวมันไก่แม่งสะใจดีว่ะ
เชี่ยวันนี้ข้าวมันไก่แม่งสะใจมากคือในระดับที่เรารู้จักร้านนี้ครั้งแรกอะโหย
โหสะใจสะใจ โอ้โหโดน
แม่งถือว่าถือเป็นข้าวมันไก่ที่เรารู้สึกว่ามันเริ่มมีสไตล์เนี้ยเยอะขึ้น
อืม
มากๆเลยนะเว้ย
อันเนี้ยกูเดานะมันไม่ใช่เอ็นไปทางสิงคโปร์ทางหนึ่งแต่มันจะคาบไทยไปด้วยด้วยน้ำจิ้มด้วยอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่ข้าไปด้วยไทยที่มีความเรารู้สึกว่าเรายังเป็นมิตรกับข้าวมันไก่หน้าตารสชาติเออวิธีการของน้ำจิ้มเรารู้สึกว่าเราเป็นมิตรอยู่อะแต่พอข้าวมันไก่สิงคโปร์เว้ยเราจะรู้สึกว่าเฮียมันวิธีการมันเยอะแล้วมันดูแพงกว่าไม่หมายถึงราคานะไม่ใช่แบบว่าหน้าตาหรือ
ใช่ใช่ใช่ อ่า อืม อ่า อืมอืมอืม
รสนิยมอะไรนะแต่พอเป็นอันเนี้ยมันมีความแบบโอ้ยเฮียแม่งไม่ได้เถื่อนแบบข้าวมันไก่ไทยเว้ย
อืม
เพราะว่าบางทีข้าวมันไก่ไทยที่เรากินอย่างเช่นแบบที่มาจากจีนแท้ข้าวมันไก่ไทยที่มาจากจีนแท้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า ใช่
ใช่ป่ะแต่เนี้ยเหมือนที่พี่บอกว่าแม่งอาจจะก้ำกึ่งสิงคโปร์ด้วยหรือเปล่าวะเฮียต้องมาลองว่ะ
อืม
ขอตั้งไว้ที่สี่ก่อนเพราะว่าตับแม่งสุดมาก
สุดสุดประเทศตับ
ตับนี่คืออีก texture หนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งที่คุณจะได้กินเลยอะ
ในร้านข้าวมันไก่ผมยังไม่เจอตับที่ไหนเท่าเจ้านี้แล้วกัน
ไม่ อ่ะ เอางี้ใครเคยมากินเม้นหน่อยแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับร้านนี้
อืม
บ้างแต่ของเราเหี้ยแม่ง
โอ้ชอบ
ข้าวมันไก่ทอดแม่งก็อร่อยเชื่อข้าวมันไก่ทอดอ่ะ
เฮ้ยไก่ทอดดี
ไก่ทอดผมชอบมาก
ถ้าใครสายไก่ทอดแม่งไม่แข็งด้วย
ปกติผมไม่กินข้าวมันไก่ทอดนะเว้ย
กูก็ไม่เอา
ใช่ป่ะ
มันแข็ง
คือสั่งมาบางทีแบบก็ไม่ค่อยได้กินอ่ะโหแต่อันนี้แม่งเด็ดว่ะโหนี่พูดมานี่จะขึ้นรถอยู่เลยเนี่ยยังพูดถึงอยู่เลยเนี่ยชอบชอบครับชอบสี่แจ๊บตั้งต้นไว้ก่อนเลยแต่
ครับตั้งหลักไว้ก่อนสี่แจ๊บ
ตั้งหลักไว้ก่อนที่เหลือเนี่ยให้คุณมาลองแล้วก็ใส่ขึ้นไปว่าจะใส่ขึ้นไปเท่าไหร่
ครับ อืม mark ไว้หน่อยว่ามาให้ทันตับเด้อ
หมายทันตับนะครับผมโอ้โหดีมากแล้วถ้าเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวค่อยดูนะมึงเชื่อป่ะทุกคนเดี๋ยวรอดูนะทุกคนรอดูนะพอเราอัพอันนี้ไปแล้วทุกคนดูผมอัพไปแล้วคุณเชื่อป่ะใครที่จะโทรหาเราคนแรก
อ่า ครับ
เชฟโน้ตเฮ้ยกูมีร้านข้าวมันไก่เดี๋ยวพวกมึงคอยดูนะ
เพราะ ร้านข้าวมันไก่
พวกพี่ๆพวกน้องๆพวกมึงมึงคอยดูนะพวกเพื่อนๆเดี๋ยวคอยดูนะแม่งมีอันนี้แน่แล้วเราจะได้ไปกินข้าวมันไก่ในร้านที่เชฟโน้ตรู้สึกว่ามั่นใจว่ากูก็แจ๋วอ่ะ
อ่าเพราะเขาเป็นคนวางเขาเป็นคนวางแก๊ปไว้เขาบอกเลย
อืมกำลังคิดว่าเขากำลังคิดว่าถ้าไม่ใช่ร้านนั้นอ่ะเขาก็จะมีแบบว่าข้าวมันไก่ต้องที่นี่เปล่าวะ
เฮ้ยมึงต้องกินร้านนี้เว้ยของแท้กว่าเขาต้องขิงเขาสายขิง
อ่าสายขิงประมาณว่าเฮ้ยของของมึงไปเจออาจจะ
แล้ว
อร่อยสู้กูได้เปล่า
แล้วเดี๋ยวนี้ น้าแม่งรู้แล้วถ้านัดพวกเราอะไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งไม่ไป
อ่า อ่า
แม่งชอบโทรหากูตอนเช้าเว้ยเฮ้ยวันนี้ไปไหนวะ
เออแล้วก็ไปเลย
แล้วก็เฮ้ยมากินข้าวกัน
โอเคครับ เดี๋ยวเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะผมไม่รู้นะ
อ่า
โอเคครับเจอกันไป
ไป